สวัสดีครับวันนี้เกมบรีผมครับ Mr.K วันนี้ครับผมจะมาลองเล่นอะไรแปลกๆดูกันนะครับ พอดีเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ผมได้ลงคลิปตัวละครที่เล่นสายหลบหลีกครับลงไปในกลุ่มของอาเกมบลีนะครับ ซึ่งพอนั่งคิดไปคิดมาครับผมก็มารีวิวกันหน่อยดีกว่าเนาะมารีวิวมาสอนเล่นทีมสายหลบครับหรือตัวละครสายหลบกันหน่อยดีกว่า เพราะสายหลบเนี่ยเป็นสายที่ค่อนข้างจะใช้ดวงเยอะมากๆ และก็ถ้าคุณดวงดีสายหลบเนี่ยจะโคตรเก่งนะครับ ถ้าคุณดวงดีนะ สายหลบจะโคตรเก่งมากๆ คือศัตรูครับจะตีไม่โดนเลยแต่ สายหลบเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการหลบหลีกได้เนี่ยมันน้อยโคตรโคตร <laughs> มันน้อยมากๆครับและก็สายหลบอะไรพวกเนี้ย มันคือสายโบราณครับมันคือของโบราณมากๆประมาณช่วงที่เกมเปิดแรกๆครับเกมเปิดแรกๆนะบางคนเขาก็เล่นกันอยู่หรือบางคนก็เอาพวกสายหลบหลีกพวกเนี้ยเอาไปลงเล่นในโหมด PVP ก็มีเหมือนกันครับก็มีเหมือนกันนะแต่มันเป็นเรื่องอดีตเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว แต่ในปัจจุบันเนี่ยถ้าคุณต้องการจะเล่นสายหลบหลีกเนี่ยมันเล่นได้หรือเปล่า คือเอาไปเล่นแบบขำๆอ่ะได้อยู่ <laughs> เล่นขำๆได้อยู่แต่ถ้าคุณจะเอาไปเล่นแบบว่าลงด่านน้ำหอมลงด่านยากๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไหวอ่ะ <laughs> ไม่ไหวจริงๆหรือถ้าคุณมั่นใจว่าคุณนั้นเป็นคนที่ดวงดีมากๆดวงเฮงโคตรๆอะไรอย่างนี้ก็เล่นได้แต่คุณต้องมั่นใจนะว่าคุณดวงดีเพราะไอ้เปอร์เซ็นต์ในการหลบเนี่ยมันน้อยโคตรๆครับอย่างแรกครับเรามาดูกันก่อนซิว่าตัวละครที่สามารถหลบหลีกได้นั้นมีตัวละครอะไรบ้างครับ ซึ่งตัวละครครับที่มีลิงก์ในการเพิ่มในการหลบหลีกนั้นในเกมบลีชตอนนี้ก็มีเท่านี้นะครับมีเท่านี้เท่านั้น ซึ่งตัวละครพวกนี้ส่วนมาก ไม่ใช่ส่วนมากสิทั้งหมดเนี้ย <laughs> ทั้งหมดนี้คือตัวละครเก่าโบราณทั้งนั้นนะครับเก่าโบราณทั้งนั้นเลย ซึ่งตัวละครพวกนี้ครับจะออกมาในเกมบลีชนะ ประมาณในช่วงปีแรกๆครับช่วงปีแรกๆ1ปีประมาณ1ปีครึ่งครับประมาณนั้นนะก็จะออกตัวละครพวกนี้มาซึ่งตั้งแต่2ปีขึ้นไปนะตัวละครพวกนี้ก็ไม่มีออกมาอีกเลยนะครับ ซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยช่วงแรกๆ RK Lab อาจจะเห็นว่าสายหลบหลีกเนี่ยคนเขาจะฮิตหรือเปล่าอาจจะออกมาลองดูว่าคนจะฮิตกันหรือเปล่า แต่พอออกมาจริงๆแล้วผลลัพธ์ของสายหลบหลีกนั้นมันค่อนข้างจะต่ำมากๆและคนก็เล่นน้อยมากๆครับ TK Lab ก็เลยเลิกคิดที่จะออกตัวละครสายหลบหลีกออกมานะครับตัวละครส่วนมากที่ออกมาหลังจากประมาณ2ปีขึ้นไปเนี่ยจะเป็นตัวละครที่จะเน้นถึก หรือไม่ก็ตีแรงหรือไม่ก็ลดเวลา cooldown ของ skill ไปเลยไอ้ลิงก์หลบหลีกที่เป็นลิงก์ในตำนานเนี่ยก็หายไปนะครับก็จะมีแค่ตัวละครพวกนี้ที่มีลิงก์ในการหลบหลีกนะครับค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่เก่ามากๆตำนานมากๆครับ ก็สมัยนี้ครับ สมัยนี้มันมีไอเทมครับหรือเครื่องประดับนะครับในการช่วยเพิ่มในการหลบหลีกด้วย แต่ไอเทมครับหรือเครื่องประดับชิ้นนี้ก็เป็นเครื่องประดับที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีใครนิยม ไม่ค่อยมีใครนิยมใช้งานนะครับ เพราะเงื่อนไขในการใช้งานแล้วก็โอกาสในการติดในการหลบหลีกนั้นมันน้อยเหลือเกินครับ ซึ่งเครื่องประดับนั้นก็คืออันนี้ครับ นี่เลยชิ้นนี้ครับ ซึ่งชิ้นนี้ครับจะสามารถเพิ่มโอกาสในการหลบหลีกศัตรูที่ตีแบบไกลครับ เน้นย้ำเลย หลบหลีกศัตรูที่ตีแบบไกล 30% ครับ ซึ่งมันจะกันแค่ตีไกลเท่านั้น หมายความว่าถ้าศัตรูนั้นตีใกล้ ยังไงก็โดน 100% ครับ แต่ถ้าเป็นตีไกลมีโอกาส 30% ครับในการหลบหลีกได้ ซึ่งโอกาสก็น้อยแถมจำกัดที่ว่าต้องตีไกลเท่านั้นก็เป็นอะไรที่ผมคิดว่าใช้งานได้ยากมากๆครับ ตีไกลด้วยเปอร์เซ็นต์การติดก็น้อยด้วย ก็ถึงจะพูดว่าเป็นไอเทมช่วยในการหลบหลีกก็เหอะ แต่มันก็เป็นไอเทมที่มันก็หลบหลีกได้แค่ตัวละครระยะไกลเท่านั้นนะครับ สายหลบหลีกนี่อยู่ยากนะ <laughs> สายหลบหลีกอยู่ยากจริงๆครับ เพราะในปัจจุบันนี้ทาง KLab เขาก็เน้นไปทางตีแรงตีหนัก หรือไม่ก็ถึกไปเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าใครที่อยากจะย้อนอดีต อยากจะย้อนอดีตไปเล่นสายหลบหลีกนะ ผมคิดว่าค่อนข้างจะเล่นยากนะ มาจัดตัวละครครับ เอาไปเล่นสายหลบหลีกกันหน่อยสิ ซึ่ง สายหลบหลีกที่พูดไปครับว่ามันเป็นสายที่ต้องใช้ดวงมากๆเลยนะ ถึงผมจะจัดเต็มยังไงก็เหอะ แต่โอกาสในการหลบได้มันก็น้อยมากๆ แล้วก็ตัวละครที่ผมมีลิงก์ในการหลบหลีกก็มีแค่นี้ครับ มีแค่นี้เลย ซึ่งไหนๆก็เล่าเรื่องย้อนอดีตเกี่ยวกับการหลบหลีกแล้ว ผมขอย้อนอดีตอีกหน่อยนะ เกี่ยวกับ 5 ดาวตัวแรกของผมนะครับ ซึ่ง 5 ดาวครับ 5 ดาวตัวแรกของผมนะครับ ก็คือไอเซนนี่เลย ไอเจ้าหมอนี่เลยคือตัวแรกของผม ซึ่งไอเซนตัวละครตัวเนี้ยผมได้มาจากภารกิจของกอนหรือที่เขาเรียกว่า quest ของผู้เล่นใหม่นะครับ quest ของผู้เล่นใหม่ผมได้มาจาก quest ซึ่งในอดีตที่ผมเล่นนะครับ ในการเล่นเกม Bleach เนี่ยในวันแรกๆเนี่ยผมไม่มี 5 ดาวสักตัวนะครับ ไม่มีเลยสักตัว กาชาที่มันการันตี 5 ดาว ตอนนั้นก็ไม่มีนะครับ สมัยก่อนไม่มีคำว่าการันตีนะครับ เหมือนสมัยนี้นะ ไม่มีเลยนะครับ และการเปิดกาชาทุกครั้งก็ 250 เพชร ไม่มีแบบ 50 เพชร 150 เพชร เหมือนสมัยนี้นะครับ สมัยนี้เนี่ยเล่นง่าย เพราะกาชาถูกแถมมีการันตี แต่สมัยผมนั้นไม่มีการันตีครับ และราคาของกาชานั้นก็จัดเต็มทุกกาชาเลย และเปอร์เซ็นต์หรือ rate ในการออกนั้นก็แค่ 3% ครับ โอ้โห เป็นยุคที่ เล่นยากโคตรๆ <laughs> บอกเลยครับ ถ้ามาเทียบกับสมัยเนี้ยนะ มันโคตรจะต่างกันกับฟ้ากับดินเลยครับ ซึ่งผมต้องเล่นไปประมาณ 5 วันได้ ประมาณ 5 วันนะ ผมถึงได้ไอ้เจ้าหมอเนี่ยมา 1 ตัว และแถมเป็นตัวฟรีด้วย <laughs> ตัวละครกาชา 5 ดาวผมไม่มีเลยสักตัวสมัยก่อนนะ เพราะฟาร์มเพชรก็ไม่เป็น เล่นก็ไม่เป็น ไม่มีใครมาสอนเลยสักอย่าง คือเล่นแบบ มึนๆน่ะ <laughs> จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็เป็นเวลานานแล้วนะ ประมาณ 4-5 ปีนะ ประมาณ 4 ปีแล้ว ที่เล่นเกมบลีชมานะครับ ซึ่งตัวละครครับที่ผมจะเล่นในสายหลบหลีกในคลิปนี้ก็คือไอเซนตัวละครตัวนี้นะครับ ซึ่งไอเซนครับมีลิงก์ครับเพิ่มในการหลบหลีกเพิ่มขึ้น 11% นะครับ และผมก็ใส่ลิงก์ครับเพิ่มในการหลบหลีกเพิ่มขึ้น 11% อีก 3 ตัวนะครับ 11% 3 ตัวครับบวกกับลิงก์ของไอเซนครับหมายความว่าตอนนี้ไอเซนก็มีค่าหลบหลีกเพิ่มขึ้นไปถึง 44% นะครับ ซึ่ง 44% ตรงนี้มันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ จากที่ผมลองดูนะก็คือว่าถ้าโดนยิง 3 เม็ดโดนยิง 3 เม็ดเนี่ยจะหลบหลีกได้แค่ 1 เม็ดครับ <laughs> มันค่อนข้างจะ แย่ <laughs> คืออัตราในการหลบหลีกเนี่ยถ้าสมมุติ K-Lab อยากให้สายหลบหลีกเนี่ยกลับมาอีกครั้งนะ แนะนำเลยว่าให้เพิ่มในการหลบหลีกเนี่ยเพิ่มขึ้นไปสักประมาณ 70% หรือ 60% ก็ว่ากันไป ซึ่ง 44% เนี่ยมันน้อยเกินทำให้คนไม่ค่อยนิยมเล่นกันนะครับ และถึงผมจะใส่ ไอเทมในการช่วยในการหลบหลีกได้ก็เหอะ แต่มันก็จะแบ่งแยกเป็น 44 กับ 30 นะครับ มันจะไม่ได้รวมกันเป็น 70% นะครับ มันไม่รวมนะ มันจะแยกเป็น 30 แล้วก็ 44 นะครับ อันนี้ ตอนนี้ไอเซนก็จะมีอัตราในการหลบหลีกเพิ่มขึ้น 44% และอัตราในการหลบหลีกแบบระยะไกลเพิ่มขึ้นอีก 30% นะครับ ก็เป็น 44 กับ 30 ในระยะไกล ซึ่งมันดูเหมือนเยอะนะ คือถ้ามันรวมกันนะ ถ้ามันรวมกันได้นะ มันจะเยอะนะครับ เพราะมันตั้ง 70% แต่คือมันนับแยกไง คือจากที่ผมลองดูนะ มันดูนับแยกนะครับ มันไม่นับรวมครับ คือมันนับ 30 และก็นับ 44 คือสมมติยิงมา 1 ดอกเนี่ย ยิงมา 1 ดอก มันจะนับว่าอ่ะ 44% เนี่ยติดไหม ถ้าไม่ติดก็ 30% นับต่อ ถ้า 30% นั้นติดก็โอเคก็หลบได้ แต่ถ้า 44 ยิงมาไม่ติด 30 ยิงมาไม่ติดคือโดนครับ คือมันนับแยกครับ มันไม่นับรวมนะ ถ้ามันนับรวมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเก่งกว่านี้ <coughs> เอาจริงๆเลย ถ้ามันนับรวมกันเนี่ย 30 แล้วก็ 40 เนี่ย โอ้โห ผมว่าหลบได้กระจายเลย แต่มันดันนับแยกไง เลยทำให้สายหลบหลีกเนี่ย ยังไงยังไงก็ไม่เก่ง <laughs> ยังไงยังไงก็ไม่เก่งคือเอาไปเล่นขำๆอ่ะเล่นขำๆเล่นฆ่าเวลาได้เพราะมันเล่นสนุกนะ มันเล่นสนุกดีนะครับเพราะแบบว่ามันแปลกดีอ่ะคือปกติเราโดนตีก็เข้าเนื้อใช่ไหมล่ะแต่สายหลบพวกเนี้ยโดนตีแล้วไม่เข้าเนื้อคือแบบว่า ไร้ damage เลยไร้ damage ไปเลยค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ว้าวนะคือถ้าหลบได้อะว้าวแต่ถ้าหลบไม่ได้อะก็เจ็บ <laughs> หลบได้ก็ว้าวไปเลยหลบไม่ได้ก็เจ็บตัวกันไปเนาะ โอเคเราไปลงเล่นด่านกันหน่อยนะเอาด่านนี้แหละด่านง่ายๆเพราะด่านนี้ศัตรูมันมีตัวละครยิงไกลนะครับมีตัวละครยิงไกลด้วยเดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่าถ้ายิงไกลมาเนี่ยจะหลบได้เยอะหรือเปล่านะ โอ้ หลบได้2ครั้งเลยฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้อุ้ย หลบได้กระจายเลยเว้ย โอ้ คือถ้าหลบได้ครับสังเกตตรงมุมซ้ายมือครับจะมีขึ้นมานะครับว่าหลบได้อะ เฮ้ยทำไมครั้งนี้หลบได้ดีจังเลย อ่ะโดนโอ้โห โดนก็รัวๆไปเลย เห็นไหมครับถ้าหลบได้ปุ๊บ จะไร้ damage ครับแต่ที่บอกว่าทำไมสายหลบหลีกนั้นถึงไม่เก่งก็เพราะโอกาสในการติดน้อยกับ2ครับก็คือกระโดดหลบอย่างเงี้ยเองดีกว่า <laughs> กระโดดหลบเองดีกว่านะครับจะไปยืนให้มันยิงทำไมล่ะใช่ไหมล่ะคือจะยืนให้มันยิงทำเพื่ออะไรกระโดดหลบอย่างเงี้ยคุ้มกว่าเยอะเลย <laughs> สายหลบหลีกก็เลยห่วยแตกมากๆเลยอันนี้คือตัวละครยิงไกลนะครับ ไปดูยิงใกล้นะ อ่ะตัวยิงใกล้ โดนละ1ดอก2ก็โดน3 4โดนยับเลย <laughs> เห็นไหมครับคือ item เนี่ย item ช่วยในการหลบหลีกแบบระยะไกลได้เนี่ยมันช่วยได้เยอะอยู่นะแต่มันก็แค่ระยะไกลแต่ถ้าเป็นพวกตีใกล้แบบพวกเนี้ยเห็นไหมหลบแทบไม่ได้เลยคือ 44% เนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการหลบหลีกคือ 44% เนี่ยมันดูเหมือนเยอะแต่มันก็ไม่ได้เยอะมากอ่ะ คือถ้าประมาณสัก 60% เนี่ยผมคิดว่าน่าจะดูชิลกว่านี้นะแต่นี่มันคือแค่ 44% นะ ก็เอาไว้เล่นแบบขำๆมันได้อยู่ครับเอาไว้เล่นขำๆได้อยู่แต่เอาจริงๆนะถ้าคุณต้องการเล่นเกมนี้แบบจริงๆหรือลงด่านน้ำหอมนะผมแนะนำว่าให้กระโดดหลบอย่างเงี้ย เนี่ยกระโดดหลบแบบเนี้ยมันดีกว่า จะไปยืนให้มันตีทำไมใช่ไหมล่ะ เกมนี้มันกระโดดหลบได้เพราะงั้นสายหลบหลีกก็เลยไม่จำเป็นนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะ ก็เป็นวิธีการเล่นสายหลบหลีกที่ผมคิดว่าเอาไว้เล่นขำๆเอาไว้เล่นประมาณแบบว่าช่วงที่คุณแบบว่างๆหาอะไรทำลองปั้นเล่นลองเล่นดูกันนะครับเพราะมันก็ สนุกดีนะ <laughs> สนุกดีเหมือนกันแหละเวลาหลบได้เนี่ย เวลาหลบได้ผมคิดว่ามันดูฟินดีนะ คือแบบยิงมาและ damage ไม่เข้าหลบได้อะไรเงี้ยดูฟินชะมัดเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะสวัสดีครับ